สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan teana สองร้อย เอ็กซ์ แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction ลายไม้รอบคันค่ะ push start ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ ระบบ central lock ค่ะ รถสวยสภาพดีนะคะ กล้องส่องถอยแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เนี่ยตอนหลังด้วยนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ภายในสีดำหายากมากๆเลยนะคะ ดูแลรักษาง่ายค่ะ สองร้อย เอ็กซ์ แอล ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ คิ้วโครเมียมรอบคันเลย ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทเองค่ะ Nissan teana สองร้อย เอ็กซ์ แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ